รรพคุณเป็นยานะคะ ใครที่โดนน้ำร้อนลวกแผลเป็นอะไรต่างๆ ใช้ว่านหางจระเข้ ต้นนี้ก็สูงเมื่อก่อนต้นเล็กนิดเดียวเอง <laughs> อันนี้ต้นมะระค่ะกำลังขึ้นเนี่ยมะระขี้นก ต้นเล็กๆสรรพคุณเป็นยานะคะ ใครที่โดนน้ำร้อนลวกแผลเป็นอะไรต่างๆ ใช้ว่านหางจระ หางจระเข้ดี สรรพคุณเป็นยา เวลาสุกก็ทานได้นะคะ ค่ะ ต้นนี้ก็สูงเมื่อก่อนต้นเล็กนิดเดียวเอง บางคนเข้ามาทาหน้า มาพอกหน้า หน้าจะได้เต่งเต่งตึงหม่อนเนี่ยค่ะ ต้นไม้เยอะ ลูกเยอะ แดงเลยมีสองต้น ต้นหม่อน ลูกมันสุกแล้วกินได้นะคะเนี่ยเพื่อนๆ มีสองต้นใหญ่ ต้นเล็กไม่มีลูกกำลังขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ให้ดูต้นไม้นะคะวันนี้เพื่อนๆ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะใหญ่ ลูกกำลังแดงเลยมีนกมากินนะคะ มีนกมากินเห็นเช้าๆมีนกมากิน หม่อนเนี่ยค่ะ ต้นไม้เยอะโอเคได้ มีสองสามต้นติดกันเลยค่ะ สูงต้นสูงใหญ่เลย ต้น บางคนเข้ามาทาหน้า มาพอกหน้า หน้าจะได้เต่งเต่งตึง เวลาสุกก็ทานได้นะคะ โอเคได้ อันนี้ต้นมะระค่ะกำลังขึ้นเนี่ยมะระขี้นก ต้นเล็กๆกันใหญ่ ลูกกำลังแดงเลยมีนกมากินนะคะ อ่ามีนกมากินเห็นเช้าๆมีนกมากิน หางจระเข้ดี สรรพคุณเป็นยา ต้นหม่อนลูกกำลังแดงเลย เลยอะ ลูกดกนะคะ ต้นนี้ไม่มีลูกเลยค่ะ สวัสดีค่ะสรรพคุณเป็นยานะคะ ใครที่โดนน้ำร้อนลวกแผลเป็นอะไรต่างๆ ใช้ว่านหางจระเข้สุกแล้วกินได้นะคะเนี่ยเพื่อนๆ มีสองต้นใหญ่ ต้นเล็กไม่มีลูกนะคะ ต้นนี้ก็สูงเมื่อก่อนต้นเล็กนิดเดียวเอง อันนี้ต้นมะระค่ะกำลังขึ้นเนี่ยมะระขี้นก ต้นเล็กๆ เคยชิมดูอร่อยดี ลูกมันกินได้ ลูกของ ต้นมีสองต้น ต้นหม่อน ลูกมัน มีลูกหลายหลายลูกเลยค่ะ ร่วงลงพื้น มีร่วงลงพื้นด้วย ส่วนอันนี้เป็นต้นหม่อนนะคะ หางจระเข้มีสอง มีสองสามต้นติดกันเลยค่ะ สูงต้นสูงใหญ่เลย ต้น <laughs> อันนี้ต้นมะระค่ะกำลังขึ้นเนี่ยมะระขี้นก ต้นเล็กๆหางจระเข้ดี สรรพคุณเป็นยาหม่อนเนี่ยค่ะ ต้นไม้เยอะ แต่ว่าหางจระเข้นะมีเยอะค่ะ มีเยอะเลย แต่ว่าหางจระเข้นะมีเยอะค่ะ มีเยอะเลย ค่ะ ต้นนี้ก็สูงเมื่อก่อนต้นเล็กนิดเดียวเอง อันนี้ต้นมะระค่ะกำลังขึ้นเนี่ยมะระขี้นก ต้นเล็กๆค่ะ ต้นนี้ก็สูงเมื่อก่อนต้นเล็กนิดเดียวเอง ใบหม่อน นี่มีผลแล้วค่ะ โอเคได้ เลยอะ ลูกดกนะคะ ต้นนี้ไม่มีลูกเลยค่ะใหญ่ ลูกกำลังแดงเลยมีนกมากินนะคะ อ่ามีนกมากินเห็นเช้าเช้ามีนกมากิน ส่วนอันนี้เป็นต้นหม่อนนะคะ บางคนเข้ามาทาหน้า มาพอกหน้า หน้าจะได้เต่งเต่งตึงค่ะ ต้นนี้ก็สูงเมื่อก่อนต้นเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่าหางจระเข้นะมีเยอะค่ะ มีเยอะเลย บางคนเข้ามาทาหน้า มาพอกหน้า หน้าจะได้เต่งเต่งตึง ต้นหม่อนลูกกำลังแดงเลย ค่ะสวัสดีค่ะ นี่มีลูกเยอะเลยแต่อยู่สูงมากเลยค่ะ นี่ก็ต้นหม่อนนะคะเลยอะ ลูกดกนะคะ ต้นนี้ไม่มีลูกเลยค่ะ เคยชิมดูอร่อยดี ลูกมันกินได้ ลูกของ ต้น ลูกเยอะ แดงเลยมีสองต้น ต้นหม่อน ลูกมัน เคยชิมดูอร่อยดี ลูกมันกินได้ ลูกของ ต้น หางจระเข้มีสมอนเนี่ยค่ะ ต้นไม้เยอะประคุณเป็นยานะคะ ใครที่โดนน้ำร้อนลวกแผลเป็นอะไรต่างๆ ใช้ว่านหางจระเข้ นี่มีลูกเยอะเลย แต่อยู่สูงมากเลยค่ะ นี่ก็ต้นหม่อนนะคะ ปีเดียวต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดับ อืมเยอะ มีสองต้น ต้นหม่อน ลูกมาเลยอะ